กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat ครับผมกับเกม Destiny Girl ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวทีมผ่าน สิบห้าขีดสี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในด่านที่หลายๆ คนบอกเสียงเดียวกันว่าผ่านยากมากอีกด่านหนึ่งเลยครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะมาแนะนำครับผมว่าทำยังไงครับผมถึงจะสามารถผ่าน สิบห้าขีดสี่สิบ ได้นะครับแน่นอนครับผมว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่กว่าจะผ่านได้ก็ถือว่าลากเลือดนะครับผมนะสาเหตุที่ไม่ผ่านครับผมนะเพราะว่าผมไม่มีตัวละครดันเต้นะครับนะดันเต้หน้าตาเป็นไงอ่ะตามนี้เลยนะครับไม่ใช่ดันเต้ Devil May Cry นะครับอ่ะนี่ครับนี่คือตัวละครดันเต้นะครับดันเต้ทำไมถึงผ่านได้ง่ายครับผมนะอ่ะง่ายๆครับผมอย่างแรกมาดูความสามารถของดันเต้ครับทำการล็อกหนึ่งเป้าหมายครับผมที่มี speed ช้าที่สุดนะครับผมในห้วงอวกาศเอาง่ายๆก็คือมันมีบอสตัวเดียวแหละครับไงมันก็หนีไม่พ้นนะครับผมนะไงมันก็โดนแน่นอนนะครับ damage ใดๆครับผมที่ได้รับช่วงนั้นครับผมนะจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายคือตัวไหนโดนล็อกขึ้นมาเนี่ยเราอัดตัวนั้นขึ้นมาปุ๊บนะครับผมนะจะโดนแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและเมื่อเป้าหมายทำการโจมตีเป้าหมายจะได้รับความเสียหายครับผมเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของดันเต้นะครับผมนะเอาง่ายก็คือโดนถ้าเกิดโดนล็อกขึ้นมาโดนตีก็เจ็บหนักตีเองก็เจ็บหนักเหมือนกันนะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถลบล้างได้ซึ่งนั่นแหละครับผมนะถ้าเกิดศัตรูยืนเดี่ยวนะครับผมนะดันเต้นี่เป็นตัวละครที่เหมาะมากครับผมในการโดนเก็บเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยหากใครมีดันเต้ครับผมนะก็ช่วยได้เยอะแต่เนื่องจากบอสตัวนี้ครับผมนะมีความสามารถในการหลบ skill ค่อนข้างจะ โหดเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่โดนเป้าหมายตัวส่วนนี้ก็อาจจะต้องรีใหม่ไปเรื่อยๆนะครับนะอ่ะโอเคแต่ถ้าเกิดไม่มีดันเต้ขึ้นมาทำยังไงนะครับผมนะตัวที่เราจะใช้นะครับผมนะก็คือตัวของหมิงหมิงนะครับหมิงหมิงเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆและใช้ในการเคลียร์ด่านได้หลายด่านนะครับท่านไหนที่ติดด่านไหนขึ้นมาครับผมนะลองมาดูซิครับผมว่าท่านมีหมิงหมิงใน ไอ ดีไหมหากมีครับผมนะก็แนะนำปั้นขึ้นมาได้เลยครับเป็นตัวอีกตัวละครหนึ่งนะที่ถือว่าเทพมากๆครับผมใช้ในการผ่านด่านทำไมถึงใช้ในการผ่านด่านได้ครับผมในส่วนของหมิงหมิงครับหมิงหมิงจะมีท่าคุกน้ำนะครับผมนะตัวละครที่อยู่ในสถานะเรือนจำน้ำนะครับผมนะจะไม่สามารถ กระทำอะไรได้เลยนะครับผมนะและเช่นเดียวกันจะไม่สามารถฟื้นฟูค่าชีวิตได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดโดน skill นี้ล็อกไปศัตรูจะไม่ขยับนะครับผมไอ้จังหวะไม่ขยับตรงส่วนนี้เนี่ยเราสามารถจะปูยีปูยำบอสได้ตามใจชอบเลยนะครับอ่ะอันนี้คืออย่างที่บอกไปนะก็คือใช้ในเรื่องของการหยุดการโจมตีทีนี้มันไม่มี damage ครับผมเราจะสามารถชนะบอสด่าน สิบห้าขีดสี่สิบ ได้ไงโดยการสร้าง damage ครับหลักๆแล้วครับผมนะเขาจะใช้ธาตุไฟที่ผมนะใช้ในการเผาไหม้นะครับผมก็คือใช้ตัวของเมอร์ลินนะครับผมเมอร์ลินทำการเผาไหม้นะถ้าเกิดใครไม่มีเมอร์ลินนะครับผมนะก็สามารถเอาตัวละครอื่นที่มี skill เผาไหม้ได้อาจจะเป็นตัวของไมเคิลแองเจโลนะครับผมนะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ หรือจะเป็นในส่วนของตัว อ่า อ่าอีเกียรก็ได้นะครับนะอีเกียรก็ได้เหมือนกันแต่ต้องบอกเลยนะว่าของผมเนี่ยไม่ได้ใช้ทีมไฟในการเก็บนะเพราะเนื่องจากว่าทีมไฟของผมเนี่ยเมอร์ลินผมอะศูนย์ดาวนะครับตัวละครที่ผมใช้เก็บนะครับผมนะก็คือตัวนี้ครับผมใช้ตัวนี้เก็บเลยนะฟูมาครับผมนะเพราะว่าฟูมาของผมเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบอัดเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะพอฟูมาผมเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบมาปุ๊บพลังโจมตีก็เลยสูงพอดังนั้นเนี่ยและถ้าเกิดเรามีการกระทำ action บ่อยๆมันก็ทำให้ตัวของฟูมาของเรานะครับผมโจมตีบอสได้ถี่ขึ้นนะ อ่า ดังนั้นก็เลย จัดไปครับผมนะผมก็เลยใช้ฟูมะในการเคลียร์เก็บเอานะครับ อ่าถือว่าน่าจะเป็นแนวทางได้แต่ที่ผมไม่ใช้ไฟก็มีหนึ่งสาเหตุเหมือนกันนะก็คืออย่างที่บอกไปก่อนนี้บอสมันค่อนข้างจะถือว่าหลบเก่งนะพอหลบเก่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไฟเมอร์ลินของผมอ่ะมันศูนย์ดาวนะครับผมมันศูนย์ดาวมาเลยเผาได้ไม่แรงนะพอมาเผาได้ไม่แรงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำ damage ได้ไม่เยอะผมก็เลยเอาตัวของฟูมานะครับผมนะไปยิงแบบชัวร์ๆเลยดีกว่านะฟูมาของผมก็อัดของมาหนักถึงระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครอยากจะเคลียร์ง่ายๆครับผมนะเผาไม่ไม่ติดนะก็เอาฟูมะไปเลยก็ได้ครับฟูมะของผมนี่คืออัดสุดเรียบร้อยแล้วเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเป็นหนึ่งในตัวที่ผมเอามักไปฟาร์มในเรื่องของบอส raid ทุกทีนะครับ อ่ะหลักๆก็มีเท่านี้ครับผมนะที่เหลือนะครับผมนะก็คือจะทำยังไงก็ได้ให้ทีมเราอยู่รอดได้นะโดยการเอาแท้งไปรับนะครับผมซึ่งแท้งตัวส่วนนี้จะเอาใครไปก็ได้นะจะเอาตัวของฮันนิบาลไปก็ได้นะครับผมนะหรือจะเอาหัวโตมาก็ได้นะครับนะถ้าเกิดใครที่มั่นใจมากพอครับผมและก็เพิ่มเติมนะครับนะว่าถ้าเกิดใครมีฮัมเบเพิ่มให้โล่ตัวเองหนาขึ้นอันนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปบอสค่อนข้างจะอัดหนักนะดังนั้นเนี่ยจะเอาตัวของฮัมเบครับผมมากางโล่นะทำให้ตัวของเราเนี่ยอึดทนมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะถือว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับนะถ้าเกิดใครไม่มีฮัมเบก็ไม่เป็นไรนะก็แค่ มั่นใจว่าทีมเราต้องอัดให้ไวพออัดให้ป้องกันทนการ damage ให้ได้พอก็ถือว่าแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับนะอันนี้ก็คือในส่วนของแนวทางการผ่านอ่ะทีนี้ไปดูดีกว่าเขาบอกว่าผมผ่านยังไงนะครับไปไปรอตอนดีตอนตีบอสกันดีกว่าไป อ่ะเริ่มกันแล้วนะครับผมอย่างแรกก็ไม่มีอะไรมากมายนะผมก็เอาตัวทนที่สามารถทน damage ได้เนี่ยก็ผมก็คือเป็นฮันนิบาลนะจากนั้นก็มาวัดดวงครับผมการเอาตัวของฮันนิบาลเนี่ยตีให้ตัวของบอสเนี่ยมึนพอบอสมึนขึ้นมาปุ๊บนะก็ฟูมาก็ทำการย้ำไปเรื่อยๆโดน damage ไปเรื่อยๆครับตัวของฮัมเบนะก็มี skill เอามาฟาดพื้นตัวส่วนนี้ก็มีโอกาสติด stun เช่นเดียวกันสิ่งสำคัญจริงๆครับผมก็คือมิงมิงครับผมต้องสามารถล็อกกรงน้ำแข็งครับผมลงน้ำแข็งให้ได้นะครับถ้าเกิดมิงมิงไม่ติดขึ้นมาก็เตรียมตัว game over ได้แล้วนะเพราะว่าเราไม่สามารถจะทน damage บอสได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คืออยากเห็นในสภาพติดโลน้ำแข็งพอติดโลน้ำแข็งขึ้นมาปุ๊บเอ้ยคุกน้ำแข็งนะครับผมขออภัยคุกน้ำแข็งตรงส่วนนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถทำ damage ได้อย่างเต็มที่นะอัดหนักเลยครับตอนนี้นะก็ใส่เอาเข้าไปครับ อ่าฮัมเบก็ไม่เบียดแล้วใหม่ก็สร้างโล่ไปเรื่อยๆครับ อ่าตีเข้าไปนะก็ต้องหวังครับผมในเรื่องของการติดสถานะมึนด้วยนะที่เอาตัวของฮานิบาลมาก็หวังเรื่องนี้ซึ่งถ้าเกิดใครจะเอาโรบินฮูดมาอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะก็เพิ่มในเรื่องของการติดสถานะได้เหมือนกันหรือใครจะเพิ่มในเรื่องของ damage นะในส่วนของการเอาตัวของเมอร์ลินมาไล่เผาอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่งแน่นอนว่าของผมเนี่ยก็คือต้องวัดดวงในเรื่องของการ อ่าการติดสถานะนะครับผมนะ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เอาฮัมเบมาเนี่ยก็คือบางครั้งมันไม่ติดสถานะเนี่ยเราก็ยังมีโล่ของฮัมเบทน damage ได้ไหวอยู่นะ อ่าโอเคครับผมอันนี้ก็อย่างที่เห็นนะก็คือไม่ติดสถานะอ่าคุกน้ำแข็งนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังมีในเรื่องของกรงของฮัมเบอยู่ อ่าถ้าเกิดแต่แน่นอนครับผมนะถ้าเกิดกรงแตกเมื่อไหร่ก็แย่แล้วตอนนี้ก็คือกรงแตกแล้วในตัวของฮัมเบนะอ่าฮัมเบฟาดครับผมติดสถานะมึนพอดี อ่าอันนี้ยังยิงมิดอยู่นะ ต้องภาวนาครับผมให้ตัวของหนอนเนี่ยบอสเนี่ยติดสถานะคุกน้ำแข็งให้ได้เพราะถ้าเกิดติดไม่ได้นี่คือเราก็เจ๊งแน่นอนใคร ตรงส่วนนี้เนี่ย ไม่ผ่านขึ้นมาก็คงต้องวนหลายๆรอบนะครับจนกว่าจะผ่านขึ้นมาของผมเนี่ยก็วนไปเกือบยี่สิบกว่ารอบเลยนะอันนี้ก็คือเอามาให้ดูในส่วนของรอบที่ผ่านเลยเพราะว่าจะให้ไปนั่งดูไล่ยี่สิบรอบนี่ก็เกินไปนะครับ อย่างที่บอกเลยนะกว่าจะผ่านมาได้ก็หืดขึ้นคอเหมือนกันอ่ะยิงปุ๊บอันนี้ติดคุกน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะแต่ต้องยันที่เห็นนะครับผมนะตัวของฮันนิบาลผมก็ไปซะแล้วนะ ระหว่างนี้ก็ต้องมานั่งลุ้นครับว่าเราสามารถจะตีบอสทันหรือเปล่า อ่าโอเคนะครับตอนนี้ก็ฟูมาร์กก็ไล่ๆยิงไปเรื่อยๆนะ อ่ายิงคู่น้ำแข็งต่ออีกทีนะครับผมยังติดอยู่นะยังติดคู่น้ำแข็งอยู่ ซึ่งถือว่าโชคดีนะครับต้องโชคดีถึงดับหนึ่งเลยในการตีบอสตัวนี้แน่นอนว่าใครมีดันเต้มานะสบายเลยครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกในดันเต้นี่คือตอนติดสถานะเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้ใช่ไหม ถ้าตราบใดที่บอสไม่ขยับขึ้นมาเนี่ยสถานะก็ยังติดเรื่อยๆพอโดนคู่น้ำแข็งไปอย่างนี้ก็คือยาวนะ อ่าเห็นไหมครับพอทีนี้เราก็สามารถเคลียร์ได้แล้วนะ กว่าจะผ่านได้ก็ยอมรับว่าหืดขึ้นคอดังนั้นเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับผ่านด่านนี้นะถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย